สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดช วิสัยนะครับแล้วสิ่งที่ผมคิดเขาเป็นตาม ที่ผมคิดจริงๆนะครับว่าต้องมีคนมาลองของคุณกันจอมพลังแน่นอน เพราะว่า หลังจากที่คุณ กันจอมพลังนะครับไปช่วยที่จังหวัดสระแก้วที่อรัญญประเทศ เรียบร้อยแล้วก็เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ยกย่อง ของคนทั้งประเทศ นะและการพูดจาของคุณกันจอมพลังเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งมาเป็นล่ะ ก็ผมให้ฉายามือปราบเด็กแว้นไงจริงๆเขาไม่ได้ปราบเด็กแว้นอย่างเดียวนะเขาปราบทุกคนแล้วนะแล้วเขาไม่กลัวใครและเขาก็ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะท้าทาย นะครับผมปรากฏว่า มีคนคนหนึ่งนะครับเป็นคนสระแก้ว ชื่อว่าอมรินทร์ยี่เห่ง เป็นแกนนำเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้ว เป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงก็ไม่รู้นะ พันธมิตรหรือกปปสก็ไม่รู้นะ เครือข่ายภาคประชาชนนะครับ ก็ออกมาวิจารณ์ความเคลื่อนไหวของคุณกันจอมพลังครับวิจารณ์แบบหนักหน่วงมากๆเลยวิจารณ์แบบเรียกแขกวิจารณ์แบบเอาดังเลยว่าอย่างนั้นเถอะ นะ เริ่มแรกเขาออกมาโพสต์ว่ามึงเป็นใครวะ มาทำลายภาพลักษณ์จังหวัดสระแก้วมาทำลายจนผู้หลักผู้ใหญ่เสื่อมเสียเป็นเพราะพวกท่านไม่รักษาองค์กรไงครับถึงโดนใครก็ไม่รู้ทำลายความน่าเชื่อถือ หมดกัน อันนี้ก็ไม่ได้ว่า กันจอมพลังคนเดียวนะแล้วก็ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยบอกว่ามึงเป็นใครวะแล้วก็ด่าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าใครผู้หลักผู้ใหญ่คือผู้ว่ารองผู้ว่า หรือใครก็ไม่รู้แต่ผู้ว่าน่าจะไม่มีนะเห็นมีแต่ รักษาการผู้ว่ารักษาการผู้ว่า ยังไม่ได้แต่งตั้งหรือไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็แป๊บเดียวก็โพสต์อีก คดีหมิ่นประมาทที่แจ้งความอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับใครเขาพูดถึงเรื่องส่วนตัวเขาแล้วก็พอโพสต์อีกที่เกี่ยวกับคุณกันก็คือทำไมเจ้าหน้าที่กันนักข่าวจะสัมภาษณ์เด็กที่ถูกจับมา แต่ทำไมให้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไลฟ์สดได้กูไม่เข้าใจแบบนี้ว่างงานหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกูแว้นบ้าพลังบ้างแล้วจะหนาวกูหมาเจ้าถิ่นนะครับมีคำคมคารมรักด้วยนะแล้วก็ไปด้อยค่าคุณกันจอมพลังเขาว่าเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว แต่เขาเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวจริงๆครับก๋วยเตี๋ยวเขาก็ที่โด่งดังก็คือก๋วยเตี๋ยวจอมพลังนะบะหมี่จอมพลัง แล้วก็มาโพสต์ต่อครับโอ้โหโพสต์แบบถี่ยิบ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 เลย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วแสดงว่ามีไว้ผู้ว่า ผมว่าท่านย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นนะครับปล่อยให้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมายืนด่าท่านอยู่ได้ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นผมไม่ยอมหรอกอันนี้ ก็มาด่า ผู้ว่า กับรองผู้ว่าแล้วก็มาแซะพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว แล้วในวันเดียวกันนะครับก็ บอกว่าคือสรุปจะมาช่วยคนหรือจะมาเป็นนักเลงที่นี่วะ กับผมก็ได้นะผมเปิดบ้านรอ ถ้าจะมาก็รอผมไม่เห่าแล้วก็ไม่ขอโทษด้วยเพราะกูไม่ชอบนักเลงต่างถิ่นเว้ยอันนี้ท้าทายว่าเปิดบ้านรอนะครับผม อันนี้เป็นวันเดียวกันหมดเลยนะวันที่24มกราคม แล้วก็มีต่อไปอีกโอ้โหคือโพสต์ถี่ยิบเลย นะ ในเบื้องต้นชื่นชมกันจอมพลังที่ออกมาช่วยเหลือสังคมผมฐานะเครือข่ายภาคประชาชนก็จับตาอยู่ แต่สิ่งที่คุณทำวันนี้หรือ 2-3 วันที่ผ่านมา คุณมันก็แค่นักสร้างกระแสคนหนึ่งผมถามว่า กันจอมพลังซึ่งอดีตเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวบะหมี่กันจอมพลังแล้วก็มีคนสนับสนุนให้มาช่วยเหลือคน ก็ต้องถามว่าคุณจะมาช่วยเหลือคนหรือจะมาเป็นนักเลงที่นี่ ที่ไปบอกให้ผู้ว่าท่านรองผู้ว่าเปิดบัญชีรับบริจาคให้กับครอบครัวของป้ากบเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในงานศพ ผมต้องถามก่อนว่ากันมึงเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า มึงรู้ตื้นลึกหนาบางดีขนาดนั้นเลยหรือ ตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาก็เดินเล่ร่อนอยู่ไม่เห็นมีใครใส่ใจเลย ช่วยเหลือคนไม่ผิดน่าชื่นชมแต่หาก แต่พฤติกรรมของมึงมันไม่ใช่มึงต้องไปตามกับครอบครัวของผู้ก่อเหตุ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ช่วยกระจายงบมายังท้องถิ่นด้วยเขาจะได้มีงบทำงานเพราะข้าราชการเหี้ยเหี้ยพวกนี้ มันทำงานเช้าชามเย็นชามมันไม่ลุกหรอกมานั่งอยู่กับโต๊ะกูเห็นปัญหาแต่ถ้ามึงจะมาเป็นนักเลง กูนี่อมรินทร์ ยี่เฮง เนี่ยถูกยิงมา4 รอบ กูไม่ได้หิวแสงแต่กูหมั่นไส้มึงเป็นใครวะมึงแค่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งแล้วก็มีคนสนับสนุนกูชื่นชมนะที่มึงช่วยคนแต่สิ่งที่มึงแสดงออกคือมึงนักเลงอะ แล้วสิ่งที่มึงแสดงออก อ่ะมีอะอะด้วยนะโอ้โหมีศัพท์แสลงนะ มันแก้ปัญหาได้ไหมกลายเป็นสร้างความหมั่นไส้กับตัวมึงเองอีก ขนาดกูชื่นชมมึงนะเดี๋ยวนี้กูยังหมั่นไส้เลย แล้วจะฟ้องหมิ่นประมาทกูก็ได้นะถ้าคิดว่ากูหมิ่นถ้านักเลงพอถ้าแจ๋วก็มาพรุ่งนี้ จะเปิดบ้านรอไม่ปิดหนีด้วยรู้ไหมถ้าไม่รู้จักบ้านกูอยู่ตรงไหนนาฬิกา ถามตำรวจนาฬิกาคืออะไรวะ ถ้าไม่รู้จักบ้านกูอยู่ตรงไหนถามตำรวจ บ้านที่ถูกยิงอยู่ตรงไหนก็ได้ตำรวจเขารู้ ฝากคลิปสองคลิปนี้ให้ดูนะแจ๋วจริงต้องด่าทหารกับตำรวจแบบนี้โว้ย อย่าไปเก่งกับพวกเด็กต้องด่าองค์กรภาครัฐที่มันทำสังคมเป็นแบบนี้ นะครับผม แล้วก็มีเมื่อกี้อยู่หน้าโรงพักผมเลยขับรถวนกลับมาหน้าบ้านเพื่อเปิดบ้านรอกันจอมพลังคนเดียวเลยนะครับ ที่ไปด่าลูกคนอื่นว่าเป็นเด็กทะลุถุง ลูกมึงทะลุถุงหรือเปล่าวะดีชั่วที่ตัวคนหรือเปล่าพ่อแม่มันชั่วด้วยไหมถ้าจะมาเป็นนักเลงจะหมัดจะมวยอะไรกับกูก็ได้หมดเลยนะ มีผู้บังคับการจังหวัดที่เฮงซวยมากปล่อยพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมาทำลายความน่าเชื่อถือขององค์กร มีผู้ว่ารองผู้ว่าที่ต้องคอยถูกบังคับให้เปิดรับบริจาคไปหาแดกกับงานกาชาดนะครับ โอ้โหยาวเหยียดเลย ยาวเหยียดมากๆนะ แล้วคำหนึ่งก็พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวสองคำก็พ่อค้าก๋วยเตี๋ยว อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับกับคุณอมรินทร์เนี่ย คือทำไมพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรไปวะ ทำไมต้องไปด้อยค่าเขาอะทุกคนมีค่าเท่ากันนะคุณจะด่าคุณจะโจมตีกันจอมพลังคุณก็โจมตีไปเลยด้วยเหตุด้วยผลแบบที่คุณไล่ยาวมาเนี่ยว่าเป็นนักเลงเป็นอะไรเงี้ยโอเคผมเห็นด้วย นะคุณก็มีสิทธิ์เสนอความคิดเห็นแต่คุณทำไมต้องไปด้อยค่าเขาว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยววะ อะ แต่คุณรู้ไหมพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศมีกี่คน คุณรู้ไหมพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่เขาเป็นเศรษฐีเป็นข้าบดีมีกี่คน ขายก๋วยเตี๋ยวนะวันหนึ่งแม่งได้กำไรเป็นหมื่น นะคนขายก๋วยเตี๋ยวพิษณุโลกอะแม่งรวยทุกคน คืออย่าไปด่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว คือด่ากันจอมพลังด่าไป อย่าไปกระทบองค์กร พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเขานะเพื่อนผมก็เป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหลายคนก็ไม่ได้กระจอกหรอกและแม่งก็นักเลงด้วย กันจอมพลังว่าไงอ่ะ กันจอมพลังก็บอกว่าผมก็ไปช่วยคนสระแก้วจนทุกอย่างจบ แต่กลับมีตัวแทนเด็กเหี้ยออกมาบอกว่าผมทำลายสระแก้ว วันนี้กูกับพี่หนุ่มกรรชัยและเพื่อนๆควักเงิน 60,000 บาท ช่วยใช้หนี้งานให้ประกบอยู่เลยนี่หรือพฤติกรรมของคนทำลายสระแก้ว แล้วมึงอยู่สระแก้วทุกวันมึงทำเหี้ยอะไร อยู่พอกูช่วยจนจบกลับมาถึงกรุงเทพมึงมาแหลมวอนอยากเจอกูมากใช่ไหมกูจัดให้ผมให้ทนายฟ้อง1 ล้านที่กรุงเทพได้เจอแน่นอนจากอดีตพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว คุณกันเขาก็ ลงลายเซ็น ท้ายว่าจากอดีตพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว นะ แล้วก็บอกว่ามากรุงเทพมึงได้เจอแน่นอนเดี๋ยวถึงไปอารัน เจอไกลๆแล้ววนรถกลับบ้านอีกว่าแต่แล้วทำไมมึงเจอ กูหน้าสถานีตำรวจแล้วมาลงมาเลยวะ ขำตรงเจอหน้าสถานีตำรวจเลี้ยวรถกลับไปรอที่บ้าน <laughs> แล้วก็กันก็โพสต์ถาม พี่น้องชาวสระแก้วจากใจนะครับทุกคนรู้สึกว่าผมไปช่วยหรือทำลายสระแก้วครับท่ามกลางแฟนคลับ ก็แฟนคลับก็ให้กำลังใจคุณกันจอมพลังอยู่แล้วครับให้ที เลย แล้วกรณีนี้นะ นักข่าวนะสื่อมวลชนนะ ก็เชียร์คุณกันจอมพลังก็ด่านี่ไอ้พุทธะอีกแล้วหรือเปล่าวะไอ้มันไม่ได้อมรินทร์ทีวีแล้วพุทธะอีกแล้วป่ะมันบอกว่า อ้าง มันชอบใช้คำเนี้ยนะพุทธะฟังแล้วก็จำ ใส่สมองไว้นะอย่าใช้คำนี้บอกว่า มันบอกว่าอะไรนะ บอกว่า อ้างเป็นแกนนำเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วอย่าไปพูดคำว่าอ้างอ้างคือเขาไม่ได้เป็นจริงแต่ถ้าเขาเป็นแกนนำเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วจริงเขาไม่ได้อ้าง นะคือมันติดปากอะผมว่าพุทธะ อภิวานก็ คงจะไม่ได้คิดแบบนี้หรอก คือคงจะบอกว่าเขาเป็นแกนนำเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วแต่เขาจะติดปากว่า เนี่ยอมรินทร์ยี่เฮงอ้างว่าเหมือนที่มึงบอกกูว่าอ้างว่ากูเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่น นายกสมาคมกูเป็นนายกจริงๆอ่ะแล้วกูอ้างตรงไหนเอาคำว่าอ้างคือมันไม่ได้เป็นนายกเข้าใจป่ะอันนี้เหมือนการอ้างว่าเป็นแกนนำพยายามอย่าใช้คำนี้มึงจะใช้เอาจริงเอาจริงอะยังไม่เป็นไรนี่เป็น character ของคุณแต่ใช้คำนี้มันไม่โอเคนะ แล้วก็สื่อมวลชนก็ลงแบบว่าเชียร์คุณกันจอมพลังแล้วก็มาโจมตีไอ้คนเนี้ย ด่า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 โจมตีโดนตีแซะมั่งแล้วก็เชียร์กันจอมพลังกันมา แล้วปรากฏว่ากันจอมพลังไม่ไปหานะครับปกติกันเขาจะไปหาที่บ้านนะถ้าใครท้าเขานะเขาจะไปกับผู้ช่วย รัฐมนตรีเหรอตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ที่อยู่กับคุณสมศักดิ์เทพสุทินอ่ะ เขาจะไปบุกบ้านนะแต่นี่เขาไม่เว้ยเขากลับส่งหมาย ศาลไปที่บ้านไปแจ้งความจับหมิ่นประมาทเรียกร้องเงิน1 ล้านบาท อ้าวคราวนี้คนนี้เขาก็จะได้ใจเลย คุณอมรินทร์นี่เขาจะได้ใจเลยว่าเอ้ยเขาท้ามาบ้านทำไมไม่มา เป็นหมายมาเป็นแจ้งความหมิ่นประมาทมาแล้วผมอยากจะบอกคุณกันจอมพลังให้นะคนอย่างอมรินทร์ยี่เฮงคงไม่กลัวหมายหรอกเพราะคดีนี้มันเป็นคดีจิบจิบไงไอ้คดีที่ แจ้งหมิ่นประมาทอะจิบจิบแล้วก็จะเรียกล้านหนึ่ง10 ล้าน100 ล้านมันก็เรียกได้แต่ผมก็ดูแล้ว มันไปรบกวน ตำรวจเขารบกวนอัยการรบกวนศาลเขาหรือเปล่า เดี๋ยวก็ดูสิว่ามันยังไงแล้วคนนี้เขาคงไม่ไปขอโทษเขาไม่เหมือนกับไอ้เด็กแว้นไอ้ห่าไปโพสต์ขู่คุณกันจอมพลังพอมาเจอก็มาแม่งมานั่ง กุมไข่ให้กันจอมพลังด่านู่นด่านี่ไอ้พวกนี้แม่งของปลอม แม่งนักเลงคีย์บอร์ดนักรบไซเบอร์แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอมรินทร์ยี่แห่งนี้เขา ขนาดไหนเดี๋ยวต้องถามพวกที่เป็นกปปสพิษณุโลกหรือพวกที่เป็นพันธมิตรพิษณุโลกว่ารู้จักอมรินทร์ยี่เฮงไหมดูแล้วเขาก็เปิดหน้าชนกับกันจอมพลังเลยนะ เพราะอย่างนี้นะครับผมก็โอเคก็คือกันเขาทำความดีไงทำสิ่งดีๆเขาเสียสละนะ มันยากนะที่จะทำแบบนี้นะ มีคนร้องเรียนผมอะ บอกว่าเนี่ยโดนรังแกนู่นนี่นั่นน่ะ ปุ๊บ อยู่นราธิวาสอย่างเงี้ยอยู่ ปทุมธานีอย่างเงี้ยผมอยู่พิษณุโลกอะ ผมไปไม่ได้ไง ไม่ไปไม่ได้ผมไม่มีค่าน้ำมันรถไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพราะไปที ครั้งหนึ่งเข้ากรุงเทพครั้งหนึ่งก็ต้องมีงบ 5,000 บาทอ่ะ ใช่ปะเอามาไปไม่ได้ไงอย่างกันจอมพลังเขาไปได้เขาไปทุกที่เลย เนาะเห็นบ่นออกปะไอ้คนอย่างนี้ก็โอเคนะเขาเสียสละนะกันจอมพลังเอกสายไหมต้องรอดหมอปลาพวกเนี้ยเขาไปทุกที่เลยนะเขาไปช่วยคนช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยแต่ อย่าไปอวยกันจอมพลังจนเกินเหตุนะสื่อมวลชน โอเคเป็นพรรคพวกกันโอเคเข้าใจแต่อย่าอวยเกินเหตุบางเรื่องก็ติบ้างอะไรบ้างคืออย่างเนี้ยอมรินทร์ ยี่เฮงเนี่ยเขาก็เหมือนกับจิ้งจกทักหรือเปล่าวะเราก็ลองมาทบทวนตัวเองว่าเรากลางจริงหรือเปล่าวะเราแบบอะไรโวยวายจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยก็ลองมาทบทวนตัวเอง ใช่ปะมันใครก็ต้องแตะได้เลย เพราะฉะนั้นมันอันตรายมากนะถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ แล้วก็คิดว่าตัวเองทำถูกนะแล้วก็คิดว่า ตัวเองจะพูดอะไรก็ได้นะ บางครั้งนะบางทีมันไม่ใช่นะครับผม อย่างพวกข้าราชการเนี่ย พวกผู้ว่าพวกรองผู้ว่าพวก พัฒนาสังคมพวกหัวหน้าส่วนพวกตำรวจเนี่ยพวกการจังหวัดผู้กำกับอะไรเงี้ยบางทีเขาก็โอเคโอเคโอเคแต่ใจเขาไม่ใช่นะเว้ยใจเขาไม่ได้นะเว้ยมึงมาหักหน้ากูมันมึงฉีกหน้ากู แต่กูก็เอ้ย มึงดังอ่ะกูอย่ายุ่งเลยกูเฉยๆเงียบๆดีกว่ากูรอซ้ำดีกว่า อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะอันตรายจริงๆนะอย่างน้อยก็ฟังเขาไว้บ้างนะครับไม่เป็นไรหรอกแต่ไอ้นี่ก็ถือว่าท้าไปอยู่บ้านไปใครเขาจะไปบ้านคุณน่ะจะไปท้าอะไรท้าตีท้าต่อย มันก็เกินไปหรือเปล่าวะกูก็อธิบายดิกูก็โพสต์ตามเนื้อผ้าเสียวะ คุณก็บอกว่ากันจอมพลังเขาทำสิ่งไหนไม่ถูกต้องอ่ะ ก็คอมเมนต์เขาไปสิ อ่ะใช่ป่ะเขาก็ได้ชี้แจงอ่ะ มันก็ต้อง ด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหแล้วก็ไปด้อยค่าเขา พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวผมก็ไม่รู้ไปด้อยค่าเขาทำไม สรุปแล้ว ก็เหมือนเสือกนะเดี๋ยวก็มีคนหาว่าผมเสือกแต่ผมก็ต้องเสือกไงผมทำ YouTube ผมไม่เสือกแล้ว ผมไปบวชเป็นพระดีกว่าเปล่าวะ ใช่ป่ะก็ต้องเสือกเนี่ยเพราะว่าบางทีก็ฟังเขาบ้างนะกันจอมพลัง กับฟังบ้างคือเรา ก็มันมีคนอย่างนี้บ้างก็ดีก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผล ก็เหมือนกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านสสรัฐบาลฝ่ายเขาก็เถียงกันด้วยเหตุด้วยผลเสร็จปุ๊บเขาก็ไปนั่งแดกกาแฟไปจิบไวน์ด้วยกันมันก็มีมาเยอะแยะอย่างนี้นะครับคนนี้เขาก็ถือว่าเขาแน่นะแล้วเขาก็ ผมว่าเขาก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองภายในพริบตาเหมือนกันนะมีสื่อออกหลายช่องเดี๋ยวก็ต้องมีคนเชิญไปออกรายการนะ จริงๆมีแน่ ไม่รู้กรรชัย จะเชิญไปไหมเชิญไปเด้เชิญไปประกบกับกันจอมพลังหน่อยแล้วก็ ก็ดีเหมือนกันถกไม่เถียงก็น่าจะไปได้ นะหรืออาจารย์ยิ่งศักดิ์ คนดังนั่งเคลียร์นะมันเอาคนนี้ไปออกก็ดีเหมือนกันนะจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็โต้กันไปโต้กันมาในโซเชียลนะ เราก็ไม่รู้เลยใครของจริงของปลอม นะแต่ไอ้ของจริงๆนะที่ผมรู้จักนะตอนนี้อยู่ในคุกหมดแล้ว <laughs> จริงๆของจริงๆเพราะว่าบ้านเมืองเรามันมีกฎหมายจะไปท้าตีท้าต่อยจะไปยิงไปกระทืบกันมันไม่ได้แล้วไง มันไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำไง ไปยิงกันคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งติดคุกอ่ะ แล้วมัน ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรวะไม่ได้หรอกนะ จะบอกให้อันนี้ก็คือเรื่องที่อยากจะพูดให้ฟัง ในภาพรวมๆนะครับของเรื่องนี้แล้วผมก็ ฝากไปถึงกันจอมพลังด้วยคือเราทำความดี ทำไปเลยครับทำไปคนเขาเห็นอย่าไปทวงบุญคุณ อย่าไปทวงเนี่ยผมเอาเงินกับพี่หนุ่มมาเอาเงินไปงานศพ 60,000 ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปเฉยเขารู้เอง เดี๋ยวคนให้คนอื่นเขาพูดความดีของเราเนี่ยให้คนอื่นเขาพูด เข้าใจป่ะเราอย่าพูดเอง แต่ถ้าความเหี้ยของเราอ่ะเราพูดเองได้ ใช่ป่ะ เพราะว่ามัน เดี๋ยวเขาก็จะโต้กลับเด็ก็มึงทำเองอะกู ไม่มีใครเอาปืนไปจ่อหัวมึงทำเองแล้วมึงจะมาทวงบุญคุณทำไม อ่ะ คือถ้าฟังผมนะทุกคลิปนะที่ผมพูดถึงใครนะแล้วฟังด้วยความมีสตินะ จะได้ประโยชน์นะจริงๆ จะได้ประโยชน์จริงๆถ้าตั้งใจฟังดีๆจะโกรธผมก็โกรธไปผมก็ไม่ได้สนใจ เพื่อนผมก็มีเยอะแยะแล้วตอนนี้ก็ มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะสมัยก่อนมี 4-5 คนตอนนี้ก็เกือบ10 คนแล้วเพื่อนผม นะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เพื่อนก็เยอะพอแล้วก็ไม่ต้องการเพื่อนเพิ่มหรอกครับ นะโอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับผม ซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาทผมรวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูทั้งหมดประสบการณ์จริงของผมจาก อดีตที่โอ้โหเป็นหนี้เป็นสิน เครียดมากๆจน ตั้งสติดีๆแล้วก็ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใจก็จะพองขึ้นเราก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้จนมีวันนี้ก็พอมีพอกินแล้วก็พอที่จะแบ่งปันด้วยก็เลยจะเขียนหนังสือเล่มนี้ให้กับทุกคนได้อ่านกันนะครับผม แล้วใครที่ซื้อหนังสือผมไปต้องการจะปรึกษาเรื่องสายมูเตลูก็ inbox เข้ามาคุยกันแนะนำ ให้ฟรีครับผม เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลนะดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด ติดต่อมาได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ พระนางพญาสยามครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสก3วาระวัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑปนะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพา อาจารย์ผมนะครับแล้วก็ผมร่วมกันสร้างเขาให้บูชา290 บาทเช่นกัน เงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันสำหรับเสริมบารมีกับคนที่เป็น นางพญาครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยจะเป็นคุณอย่างสูงยิ่ง เลยจริงๆครับสุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า เวลา ออกจากบ้านจิ้งจกทักเรายังเชื่อมันเลย แล้วมีคนทักมีคนตำหนิบ้าง เราก็ ฟังเขาบ้าง ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกครับขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับด้าน